สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับกวางใน Kuma Gameplay อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Game Battlerite เย้ Rite ที่แปลว่าพิธีกรรมอะเนาะเป็น Game แนว MOBA แต่เป็น MOBA ที่แบบมาถึงสู้กันเลยอะคือเหมือน Game fighting ผสม MOBA ดีกว่าเออเอาเงี้ย แต่จะเป็นการต่อสู้มีแบบสู้ หนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสอง สามต่อสาม คือเป็น Game ฟรีบน Steam นะครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นคือเล่นน่ะสบายสบายแน่นอนแล้วก็เราก็เก็บของเก็บนู่นเก็บนี่เพื่อเปิดตัวละครซื้อตัวละครเหมือน Game แนว MOBA ทั่วไปอะไรเงี้ยครับโอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ โอเค โหมดมันก็จะมีให้เลือกนะครับมีมี casual มีลีกมี custom แล้วก็มีมี duel ก็คืออันเนี้ยน่าจะอันนี้คือเล่นอาจจะเล่นกับเพื่อนหนึ่งต่อหนึ่งเนาะคิดว่าหนึ่งต่อหนึ่งก็คงน่าเบื่อก็เหมือน Game แนว fighting ทั่วไป และ Game เป็นแนวไหนเป็นแนวมองมุมมุมบนเหมือนแบบเหมือน Game แนว MOBA ที่เราเล่นเลยเหมือนเหมือนพวก อาร์ โอ วี เลยอะพูดพร่ำทำเพลงเราลองไปลุยกันเลย ตัวละครตอนนี้เริ่มต้นมาถึงเนี่ย มาถึงเริ่มต้นเขาจะเขาจะให้เราใช้ตัวนี้เอ่อของนางคือเป็นปืนพวกสาย ranger เนาะยิงระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยตัวที่เป็นสีเป็นสีสว่างๆออกมาอย่างเงี้ยแปลว่าเราสามารถใช้ได้แล้ว accept แต่ถ้าตัวอื่นที่น่าใช้เนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินในการซื้อหรือเพชรในการซื้อเนี่ยครับสามร้อย เก้าร้อยห้าสิบแล้วถามว่าเพชรกับพวกพวกเงินเนี่ยจะได้จากไหนก็ได้จากการที่เราเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บเงินเงินเงินเนี่ยจากผมมาศูนย์บาทศูนย์บาทหมดเลยตอนนี้มีหกสิบแปดกับเจ็ดสิบห้าละก็ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไปอะไรเงี้ยวันนี้เรามาใช้ตัวฟรีก่อนดีกว่าเนาะว่าตัวฟรีมีตัวไหนบ้าง costume อะไรไม่มีอย่างอะไรเลย ability ของเจ๊แกก็โอ้สายนินจาอย่างนั้นเหรอ โอเค ลองดู ไป let's go skip ไป มาถึงลองก่อนเลยจ้า skill แล้วมึงขี่หมูทำไมนี้ โอ้โหอย่างเร็วอะว้าจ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 ้าอ๋อไฮโซ เฮ้ยเร็วมากอะเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยโอ้โหนี่มันถูกใจใช่เลยชัดๆอ๋อ skill สอง skill สองมันเด้งได้ด้วยเหรอเนี่ยเธอนี่มันช่างผิวเหลือเกินนะโอเคเลยเดี๋ยวลองดูท่าหลบดิวับวับโอ้โห เปรี้ยวจุง หมายถึงตัวเปรี้ยวอะไรกลิ่นตัวเปรี้ยวนะ Q ล่ะแวบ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 ชาร์จอาจจะเป็นเคาน์เตอร์อะไรสักอย่าง something นั่นแหละเนาะย่าโอ้โหท่า E เออใช่เนี่ยอย่างเห็นป่ะครับเวลาเวลาเราใช้ท่าเนี่ยจะมีหลอดขึ้นวืดวืดวืดอะไรเพื่อนเนี่ย ถ้าเราใช้ E ตรวจตัว E ถ้าในถ้าในคอมพิวเตอร์นะจะเป็นการเบรก skill ของศัตรูอะไรเงี้ยเออบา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  จึงเบยตื่นเต้นจึงเบย ไป ไปเลยไปเลยไปเลยอีลาโง่มาแล้วยาจู เราก็เข้าไปฟันเลยมัน stun แล้วนี่ stun แล้วก็ฟันซี stun แล้วรออะไรล่ะครับรอใครอัญเชิญครับรอใครตัดริบบิ้นครับรอใครอ้าวโง่อีกบูนี่แหละโง่เอื้อเออแวบ ยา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 เรียบร้อย อย่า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 ยูพูพูพูมึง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 ตายมึงตาย มึงคิดว่ามึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน นี่แน่ลังเอาแยกดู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 โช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 เยอะ สมหน้าไอ้ควาย พูดง่ายเกมนี้นะ สาย melee อะ work work กว่าเยอะถ้าไม่ได้เล่นถ้าไม่ได้เล่นเป็นทีมนะเอาตัวรอดได้ดีกว่าเยอะ Ranger มันแบบมันยิงไกลก็จริงแต่แม่งบังคับโคตรยากอะบอกเลย จู้ยะจู้จ้าอู้อ้า มา นายจะไม่แพ้หรอกนะเพราะอะไรน่ะเหรอเพราะฉันมาแล้วยังไงล่ะนี่เนี่ย stun ไปสิโง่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 เอาหายไปไหนกูนี่แหละโง่อย่าจ้าจ้าจ้าโชชาโชชาโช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 โง่โง่อย่างเร็วอะเอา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 มึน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  อย่า มึงตาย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 ตายลงไปตายสิวะอีกนะตายสิโว้ยโอ้มึง อีกแล้วนะครับท่านโอ้โหอ้ว นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยประชิดตัวจ้าประชิดตัวจ้าบอกเลยบอกเลยบอกว่ามึงไม่รอดมึงไม่รอดบอกได้คำเดียวมึงไม่รอด มึงไม่รอดจ้าบอกไปไหนไปไหนไปไหน ตายไป easy อ่ะ easy game อ่ะอะไรอ่ะ อ่อนน่ะคือบอกเลยว่าสาย melee เนี่ยดุดัน work สุดจริงๆ มันเริ่มเกมกันเถอะนะ ชื่ออะไรจามิล่าเหรอ <laughs> ชื่อแม่ง ฉันมาแล้วอย่าโอ้ยโอ้ยโดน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 อีชิบหายมึงมากัดคุณได้ยังไงมามันไม่ใช่แบบนี้มันต้องไม่ใช่แบบนี้ตายไปซะนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยตายไป เอาไม่โดนอีกอีชิบอ้ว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 อ๋อ อย่า พัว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 ตายไป เอื้อท่าที่ บอกว่าตายไปยังไงล่ะนี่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 หมุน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 จ้าหมุนโชเชโชเช บอกว่าตายไปยังไงเล่านี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยผัว ผัวผัวผัวเซเทนเดย์แล้วนะครับถ้ายังอ่อนอย่างนี้ก็ตายไปนะจ๊ะ ผัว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 เรียบร้อยอ่อนจังอะไปฝึกมาใหม่นะน้องสาว Victory มาดูกันดีกว่า เอ้าไอชิบหายเราไม่ใช่ เอ็ม วี พี ด้วยนะ อีกวางตัวนี้เป็น เอ็ม วี พี อะ อะไรอ่ะ มา เรามาลุยกันเลย Lady ลองติ๊กเอาสอง สองออกเลยเอาเป็นแค่สาม สามนะอยากเล่นแบบสาม สามมั่งอ่ะ อยากจะบอกว่าเล่นสาม สอง สองหรือสาม สามอ่ะถ้าเราอยากจะเล่นอันไหนอ่ะก็คือผมว่าควรจะเลือกไปเลยดีกว่าเพราะว่ามันหาห้องไม่ได้นานอย่างที่คิดมากเออพอๆกันอ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือมีค่าเท่ากัน นี่นะทุบแม่งทุบหน้าแหกหน้าแหกไปเลยหน้าแหกเหมือนหมาไปลง ทุบที่หน้าแหกร้องไห้ฟ้องแม่ไปเลยนี่ท่าแรก แล้วท่านี้เป็นท่าอะไรอ่ะ อัพคูดาว อ๋อระเบิด แล้วหลบอ่ะน่าท่า ท่าหลบเป็นเป็นท่าบินพุ่งจ้านี่กดเป็นชิลชิลละจ้าชิล อ๋อมาแล้วโอ้โห ยะยะเอาสิวะเมลียกทีมเลยให้มันรู้กันไปว่าจะแพ้ นู่อ๋อ อ๋ออ๋อมันช่างรุนแรงได้ใจเหลือเกินนะ อ๋อพวกเราเป็นสามสหาย ผู้ชายสามคน อ๋อ ผู้ชายสามคนอยู่ด้วยกันก็มีแต่เรื่องสนุกสินะ ว่าไงจ๊ะพี่จ๋า มึงทุบได้กูก็ทุบได้โง่ไม่ใช่มึงทุบได้คนเดียวไอ้ชิบหาย ไป เธอไม่ต้องกลัวเพราะฉันมาแล้วยังไงล่ะ อ้ว นี่เนี่ยทุบแม่งเลยทุบทุบมาสิทุบมาทุบมัน ทุบมันทุบ นี่แน่ ทุบมันเลยทุบให้หน้าแหกไปเลยหน้าแหกฟ้องหน้าฟ้องแม่ไปเลยมันลิงก์กันลิงก์กันมันลิงก์กันต้องหยุดมันก่อนหยุดมันก่อน ฮะ เราตายแล้วหนึ่งเพราะอะไรอ่ะนี่เนี่ยนี่เนี่ยเอ้ยไม่นะไม่นะทุกคนตายสองโอ้แม่โจ้เออ ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โหกูจะตายแล้วโอ้ย เอาจริงป่ะ อาชีพ support เนี่ย ถ้าแบบไม่รู้ skill หรือไม่รู้อะไรเลยอย่า โคตรโคตรอ่อนเลย damage ก็เบาเบากูนึกว่ามึงเอาสำลีเคลี้ยงใส่หน้าเขาอีชิบหาย กระจอกเหลือเกิน ถึงเวลามันฮิวมันก็ฮิวนิดเดียวอยู่ดีอะ มา ลุยฆ่ามันอย่าเออโอ้มันโดดมาเว้ยเฮ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยฟาดหน้าเนี่ยฟาดหน้าแหกหน้าแหกร้องไห้ฟ้องแม่ไปเลยอือโอ๊ยหนีไม่ทันโอ๊ยโอ๊ยกูจะตายกูจะตายกูแตกเอะ <laughs> นี่กูอ่อนเลยเนี่ยเฮ้ยไม่โอเคเลยว่ะ support เล่น melee ตัวเมื่อกี้น้องนินจาสนุกกว่าตั้งเยอะ ว้า เออมึงชนะไปเถอะถ้ามึงจะเก่งขนาดนี้ ชีวิตของพวกเรา เหลือแค่ชีวิตเดียวแล้วนะไม่มีอะไรให้แก้ตัวอีกแล้วนะ อย่าอุ้ยอุ้ยหนีไม่ทันนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกดโลกทันยังทันอยู่เว้ยยังทันอยู่ทันนี่แน่บึบ อย่าเพิ่งเอ้ยหนีแหวบอ่าอะโชอะชะว้าเพิ่งมาเล่นเข้ารูปพลอยตอนนี้เนี่ยนะโอ้มึงช่างมหัศจรรย์จริงๆนะกวาง เอื้ออู้อู้โอ๊ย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 กูตาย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 นี่นะทุบหน้าแม่งเลยเวน โอ๊ยโอ๊ยมันโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่แน่ นี่แน่นี่แน่เอาสักตัวขอสักตัวขอสักตัวจะได้บอกจะได้ตายไปแล้วไปบอกแม่ได้ว่ากูก็ยังเอือ แอก ตายจ้ะ กำลังจะพูดว่า ขอสักตัวจะได้ไปอวดแม่ได้นะโอ้ตายห่ามันเลยเฮ้ยหรือจะชนะเหรอเป็นไปไม่ได้นะไม่มีเราแล้วจะชนะอย่างนั้นเหรอนี่มัน นี่มันเหนือการคาดหมายแล้วนะ มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิเออต้องตายให้หมดถ้าจะตายก็ต้องตายให้หมดอย่ามาเป็นเพราะกูแล้วพอไม่มีกูแล้วจะชนะไม่ได้นะ เออตายหมด งั้นเรามาดูเรามาดูเมนูอื่นๆกันบ้างเนาะก็คือเนี่ยในหน้าหน้าหน้าหลักของมันเนี่ยก็จะมี new ก็เป็นพวกข่าวสารนะว่าตอนนี้อะไรยังไงถึงไหนละแล้วก็เป็น practice ก็จะฝึกฝึกสอน tutorial ทั้งหมดของเราตอนแรกว่าจะใช้ปุ่มต้องกดอะไรบ้างอะไรยังไง collection ก็คือร้านค้านั่นเอง จูมงฮะ วีรบุรุษจูมงเหรอท่านคือจูมงอย่างนั้นเหรอโอ้ คือใครวะไม่รู้แต่รู้ว่าเคยดูในเกาหลีเหมือนชื่อนี้เคยได้ยินอยู่แบบวีรบุรุษจูมงอะไรนั่นน่ะเออ โอเค ว้าวด่านสวยจุง ไหนลองอ้อ ช้าไปบ้างเนี่ยลูกยิงอะ ปิ้ว ไหนดูท่า R สิ ยาอ๋อเป็นการ คือเป็นการหายเป็น stealth เหรอ แล้วก็ นอท่าหลบว้าเป็นการแบบโดดถอยหลังแล้วยิงเว้ยเว้ยอ๋อ ดูดีมีชาติตระกูลนะเนี่ยออดูดีอ๋ออ๋อ ยิงแบบหล่อๆอ๋อตายไปสิตายสิครับตายสิเจอลูกศรของจูมงแล้วยังยืนอยู่ได้ยังไงอะ ฮะโอ้อาวุธเป็นสีแดงดูสิมันช่างดูเลอค่าเหลือเกินไหนกด E ดิ ย่า อ้วอ๋อเป็นกับดักเป็นแถบโอเคก็คือทำให้แบบถ้าศัตรูใช้ไม่ได้แล้วกด Q ล่ะ โอ้โอ้เป็นหาฝนเหรอ มี support มี melee แล้วก็มี ranger เลยมาเราจะต้องไม่แพ้เพราะอะไรนั่นหรือเพราะฉันมาแล้วยังไงล่ะจูมง คือชื่อของฉันจำไว้วาย นี่แนะ นี่เนี่ยยิงสิยิงสิยิงมัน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  นี่เอาหัวหลบได้ <laughs> อิชิบหายโอ๊ยไม่นะนี่แน่นี่แน่นี่วัด
Enemy team claimed the orb.
นี่แน่นี่แน่ โว้ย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 จะตามกูแบบนี้ไม่ได้นะเออชุบนะไม่ใช่แค่มึงหรอกนะที่หลบได้เนี่ย ฉันก็หลบเป็นนี่แน่ยิงแม่งเลยยิงแม่งค่อยๆตอดค่อยๆตอดค่อยๆตุ๋ยค่อยๆตุ๋ยตุ๋ยมัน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 สิตายสิโอ้ยเออนี่หนังเหนียวชิบหาย ไอ้ไม่ไม่ตายวะนี่แน่กลางๆหน้านี้เลยนะ ตายสิโว้ยตายเอาหายไปไหนอะเอาเออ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 นี่แน่วัด นอ อ่อนไปนะหนู ไปฝึกมาอีกสักร้อยล้านปีแล้วค่อยมาเจอฉันดีกว่านะฉันคือวีรบุรุษจูมงเนี่ยไม่แพ้โอ๊ยแล้วไม่ตัวข้างหลัง เอาเอาเอามึงฟื้นมาได้ไงอะ เอา มันมันตายสองไปแล้วไม่ใช่เหรอวะให้มันฟื้นน่ะ
Enemy team claimed the orb.
เอ้าอย่างนี้ก็ได้เหรอเป็น skill เหรอเอาไม่รู้ว่าโอ้โห ตายเลยอุตส่าห์นึกว่าจะสวยๆชนะซะแล้วเอาตายหมดเลย โทษอีนุ่นโทษอี support นุ่นตายคนแรกใช่ไหมอย่ามาโทษกู ผมลองใช้ตอนดีนี่ดูเลยนะมันกระจอกนะไปผมใช้เออกูกากนั่นแหละเออง่ายๆคิดอะไรมากเนาะ
Three, two, one, fight!
สมาธิเราต้องไม่กระจอกแบบนี้สิ สมาธิเร็วๆเอากูตามหลังนี่แหละ ยาพวกเขาให้นี่แน่ ตายไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจอธนูของจูมงเข้าไปเจ็บไหมล่ะเจ็บเอ้ยไอ้เหี้ยไม่นะอือหือ เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพวกมึงเห็นไหมเนี่ยว่ากูโดนอยู่เนี่ยเอ้ย
Your team claimed the
ช่วยด้วย อ้าช่วยด้วย เฮ้ยมึงจะมาแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ แบบนี้มันผิดกฎนี่นะ จะมาลุมฉันคนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะเออฉันก็ดูกระจอกสิเออเออเอออีห่านี่มึงก็เล่นแต่กูคนเดียวเลยอีชิบหายอ้ว ช่วยด้วยจะไม่เหลือกูคนเดียวละโอ้อือหือเออ
Enemy team won the orb.
ว่ามึงอ่ะโอ้โหแล้วมันลอกโอ้โหมึงทำอะไรอยู่วะถึงฆ่าไม่ได้เนี่ย ไอตัวเมลีมันอยู่กับกูแทนที่มึงจะฆ่าพวกนี้ได้ก็ฆ่าไม่ได้ เออไม่รู้หรอกกูโทษคนอื่นนะกูไม่ผิดอ่ะเออชิบหายพวกมึงกระจอกอ่ะกูไม่กระจอกอ่ะ
Three, two, one, fight!
เอออ้อมบ้างเหอะ <laughs> จริงๆ ยิงมัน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 ยิง ปกป้องกูด้วยปกป้องกูด้วยอู้ อู้
Enemy team won the orb.
หลบก่อนหลบก่อน ฮัลโหลเฮ้ยมึงจะมาทำเอื้อ ไม่นะไม่นะไม่นะเอื้อเอื้อช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่เหลือกูคนเดียวหรือนี่มันเป็นไม่ได้เอื้อเอื้อ เอื้อโอ้ มึงกูขอโทษกูขอโทษได้ไหมล่ะมึงให้อภัยกูเถอะกูผิดไปแล้วอือ อะไรอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวกวางจะมาเล่นแบบกากๆให้ดูอีกแล้วกันนะครับเนาะงั้นวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย